สวยเนอะ ตามสัญญานะคะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่า พี่รอกที่ลงคลิปชุด jigging สองสองเก้าศูนย์น่ะ ที่บอกแถมสาย PE เบอร์ สามพัน นั่นน่ะ มีเบอร์อื่นไหม พอดีมีคันอยู่อยากได้รอกเพิ่มนะคะ เราเป็นร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า เราจะไม่ปล่อยให้ลูกค้ารอนะคะ เราก็จะตามของดีราคาประหยัดมาให้อีกแล้วนะคะ ก็ตามมาให้นะคะกับรอก spinning jig เสียงลั่นๆ spool โลหะ แถมสาย PE สองร้อยเมตร พร้อมไปกับตัวรอกนะคะ กับเจ้า PIONEER อี ซี โอ นะคะ หรือเรียกมันง่ายๆว่าเจ้ารอก PIONEER รุ่นแถมสาย PE ก็ได้นะคะ มันจะได้ไม่งง เพราะเขาต้องแถมสาย PE ให้ แล้วข้อสำคัญคือเราให้ราคาโปรโมชั่น ราคาโปรโมชั่น ราคาโปรโมชั่น เริ่มต้น หกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ กับเจ้าเบอร์ สองพัน นะคะ จริงๆ ตอนแรกเขาจะให้หนูขาย เจ็ดเก้าศูนย์ อันนี้คือราคาบริษัทที่เขาขอมานะคะ แต่ว่าเราซื้อตัดหมดเลยละกัน มีไม่เยอะ เบอร์ละแค่หนึ่งร้อยตัว เอาจริงๆ ครั้งที่แล้วได้มาเบอร์ละห้าสิบตัวก็หมดนะคะ หมดหน้าร้านเนี่ยแหละ ไม่ได้หมดไปถึงในออนไลน์เลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าทางออนไลน์จะพลาดกัน ก็ฉะนั้นสัญญาไว้แล้วว่าจะต้องเอามาลงนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ห่างไกล สามารถสั่งได้นะคะ ทางออนไลน์เราส่งทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ให้รางวัลตัวเองได้แล้ววันนี้ไม่ต้องรอสิ้นปีนะคะ เพราะว่าสิ้นปีหนูก็จะหนีไปตกปลาเหมือนกันนะคะ มาสามเบอร์นะคะ วันนี้ลูกค้าจะเยอะนิดนึงเป็นวันหยุดนะคะ แต่เดี๋ยวเรารีบถ่ายกันเลยละกัน อันนี้เป็นเบอร์สองพันจัดชุดไปแล้วเมื่อกี้อีกคลิปนึงนะคะ พร้อมกับคันเบ็ดใบสัน แต่อันนี้สำหรับลูกค้าที่อยากซื้อแยกนะคะ เบอร์สองพันขนาดนี้นะคะอ่าอันนี้เบอร์สามพันนะคะ ขนาดตัวประมาณฝ่ามือ เบอร์สามพันเนี่ยแนะนำให้ใส่กับพวกคันแนวหน้าดิน อ่า ถ้าตีกับปอมเนี่ยหนูแนะนำเบอร์สองพันก็เพียงพอแล้วนะคะ หกร้อยเก้าสิบบาท เบอร์สามพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ขึ้นแค่ร้อยเดียวพอ ไม่เอาอะไรเยอะ จริงๆเขาให้ขึ้นตัวละร้อยห้าสิบแต่ไม่เป็นไร ร้อยเดียวพอจำง่ายๆ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท เบอร์สามพันนะคะ ขนาด ขนาดมันประมาณ D-Max สี่สิบ D-Max เออไม่ใช่ D-Max สามสิบ โทษทีค่ะ จะตัวใหญ่กว่า D-Max สามสิบ นิดนึง ไซส์เขาจะก้ำๆกันนะนะ ก้ำกึ่ง เบอร์สามพันเนี่ยหนูเคยจัดชุดคู่กับคัน jigging weight หนึ่งสาม หรือถ้าเรามี weight สองสี่ก็ใส่ได้นะคะ หรือจะเป็นสายหน้าดินกึ่งกึ่งหน้าดินคันเจ็ดฟุตแปดฟุตใส่ได้กำลังสวยนะคะ ขนาดนี้อ่ะ ทุกเบอร์ทุกตัวแถมสาย พี อี แท้ของ Pioneer ถักแปดจากโรงงาน ของแท้เลยนะคะพี่ไม่ใช่แบบนี่นะ ปกติแค่สาย พี อี อย่างเดียวอะม้วนหนึ่งเอาแบบ no name no name เอาแบบมียี่ห้อแล้วสาย พี อี แท้นะคะ no name ก็ต้องม้วนละสองร้อยห้าสิบบาทแล้ว แต่เนี้ยถ้าเขาขายแยกม้วนหนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยเมตรอ่ะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เขากอแถมมาให้ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ให้โปรสิ้นปี ปีนี้มันเป็นปีโควิดเขาอยากให้เราก็ขอจัดให้ลูกค้าด้วย เราก็อยากให้ลูกค้านะคะ อันนี้เป็นเบอร์สี่พัน เบอร์สี่พันเนี่ยหนูสั่งมาให้สำหรับสายหน้าดินนะคะ สายหน้าดิน หรือว่า jig jig ที่เบอร์คัน weight สองสี่สามหกอย่างเงี้ย แล้วไม่อยากได้แบบรอกราคาแพงมาก อาจจะไปกันหลายๆคนก็ซื้ออย่างนี้ให้เขานะคะ เขาจะได้ไปใช้งานไปด้วยกันตกด้วยกันจะได้สนุก อ่ะ ราคานะคะหกเก้าศูนย์เบอร์สามพัน เจ็ดเก้าศูนย์และเบอร์สี่พันนะคะแปดเก้าศูนย์เอาซิเอาซิตัวนี้หนูขอนิดนึงคือเอามาแทน จะเอามาแทน เอส เอ็น เอส ให้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็สเปคเท่ากันนะคะ สเปคใกล้เคียงไม่ถึงกับเท่า มันคนละแบรนด์กันนะคะ เทียบเป๊ะไม่ได้นะคะ แต่ Pioneer ก็ไม่ขี้เหร่นะ Pioneer ก็ไม่ขี้เหร่เป็นแบรนด์เกรดดีของสิงคโปร์นะคะ แล้วข้อสำคัญคือรอกรุ่นนี้เขาได้รับรางวัลสิงคโปร์นะคะ ดีเด่นออกแบบที่ดีเด่นปีเอ่อของสิงคโปร์นะคะ ปี สองพันสิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ถือว่าจัดคุ้มค่านะคะเขาให้รางวัลเพราะว่าดีไซน์ดูดี อุปกรณ์ที่ให้มาค่อนข้างครอบคลุมนะคะ แล้วข้อสำคัญคือราคาจับต้องได้ของแท้นะคะ ของแท้อ่ะเรารีวิวเบอร์ สองพัน สามพัน ไปแล้วหนูขอมารีวิวคลิปนี้กับเบอร์ สี่พัน แล้วกันนะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท แถมสาย พี อี สาม สองร้อย เมตรนะคะ ตัวเบอร์อื่นๆเนี่ยหนูรีวิวไปในคลิปชุดคลิปอะไรคลิป jig ไปแล้วเนาะก็ดูได้นะคะเผื่อเราจะได้ดูว่าเอ้ยเรามีคันประมาณนี้ใส่คู่กับรอกเบอร์ไหนดูได้นะคะ อันนี้ขอรีวิวเบอร์ สี่พัน แล้วกันนะคะ เบอร์ สี่พัน เนี่ยสำหรับสายงานหน้าดิน งานทะเลนะใส่ได้นะคะ ใส่กับคัน weight สามหกใส่ได้นะคะ ใส่กับคันหน้าดินแปดฟุตเก้าฟุตสิบฟุตใส่ได้เลยนะคะเขาแถมมาเป็นสาย พี อี ให้กอมาให้เลยนะคะ แล้วข้อสำคัญคือกิ๊กเสียงลั่นอ่ากิ๊กเสียงแต่งมาให้แล้วนะคะ พวกลูกค้าที่ชอบไปตีเหยื่อชายฝั่งใช้ได้เลยนะคะ ลูกปืนสแตนเลสสามลูกปืนนะคะ ให้มาเฉพาะตัวสำคัญคือตัวจำเป็นนะคะ ก็คือสามลูกปืน ก็แต่มันก็ลื่นเลยนะเขาเป็นลูกปืนสแตนเลสนะไม่ใช่ลูกปืนแบบลูกปืน no name แบบใส่มาเป็นแหวนรองไม่ใช่นะคะ อันนี้คือลูกปืนของแท้นะคะ ลื่นไม่แกว่งนะ สปูลโลหะนะคะ หนาแน่น ลายโรเตอร์ใหญ่นะคะ ลายโรเตอร์ใหญ่นะคะ ไม่บาดสายนะคะ ความแข็งแรงโอเคเลย แขนเป็นแขนทรง robot นะคะ สีบรอนซ์เงิน สีโครมนั่นเองนะคะ จะเงาเงาหน่อย knob เป็น knob แต่ง นี่ knob เป็น knob แต่งทรง T-bar นะคะ แล้วก็มีสีส้มขลิบมา สีนี้จะเป็นสีใหม่ปี สองพันยี่สิบ มีสีเดียวเท่านั้นนะคะ ผลิตสีเดียว ปีหนึ่งผลิตมาเพื่อให้รู้ว่าเราใช้ของปีนี้นะคะ ถือขึ้นมาตอนแรกหนูบอกเลยมันคืออาบู มีอาบูขายอยู่พันห้าเก้าสิบสีนี้แหละ จะเป็นของสองปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยโฉบเฉี่ยวมากขึ้นคือเพิ่มสีส้มขีดดำมาให้นะคะ ก็จะดูดีนะ ดูไฮโซมาก ดูไฮโซมาก ไม่แกว่งนะคะ อันนี้คือเบอร์สี่พันนะคะ เบอร์สี่พันก็อย่างที่บอกนะคะ ประมาณชิมาโน่ได้ว่าเบอร์สี่พันทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่ข้อดีคือเขาแถมสาย พี อี มาให้สองร้อยเมตร ซึ่งสาย พี อี มูลค่ามันก็อยู่ที่ ห้าหกร้อย บาทอยู่แล้ว ถ้าเวลาเราซื้อแยกนะคะ อ่ะ หนูจะอ่านสเปค N ให้ดูแล้วกันนะคะ ตัวนี้จุสายนะคะ ศูนย์จุดสามห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตร ศูนย์จุดสี่ศูนย์ หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะคะ แล้วก็รอบเกียร์อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ก็เป็นรอบมาตรฐานนะคะ รอบรอบมาตรฐานกลางๆนะคะ ไปทุกตัวของใหม่ทุกตัวพร้อมกล่องนะคะ ได้มาจำนวนจำกัดนะคะ อันนี้เราให้ลงลงให้ในละในลูกค้าออนไลน์แล้วกันนะล็อตเนี้ย ไม่อยากให้พลาดนะคะ ไม่อยากให้พลาด เพราะหนูบอกเลยไม่เกินสามวันมันต้องหมดแน่นอน รอบที่แล้วหนูลงไม่ถึงอาทิตย์ก็หมดนะคะ ก็หมด หมุนไม่แกว่งนะคะ body ไม่เป็นก๊ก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 แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้รอกใหม่ๆเนี่ยออกแบบมาดีนะคะ ดูแลดีด้วย ใช้แบบลุยๆ ไม่ต้องดูแลเยอะนะคะอ๋อแล้วลูกค้าหลายคนถามว่าเรื่องกิ๊กเสียงของรอก spin หักเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมหนูว่ามันเป็นเรื่องปกติของรอก spin ทุกตัวนะคะ มันมันมีโอกาสทุกตัวที่จะหักนะคะ อันนี้มันโมได้สี่สิบบาทเองนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาใส่มาให้เราแล้ว ถามหนูว่ามีโอกาสหักไหมพี่หนูบอกตรงนะรอก spin ทุกตัวมีโอกาสกิ๊กเสียงหักนะคะ มีโอกาสทุกตัว เพราะว่าถ้าเราอยากให้มันดังมากแค่ไหน โอกาสที่มันจะตีหัก มันก็จะมากขึ้นนะคะ แต่ถามหนูว่าตัวเนี้ยถ้าไม่ได้ปล่อยลากแบบ เนี่ยกิ๊กเสียงเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นติดน็อตเหมือนหมาป่านะคะ ก็ขันออกติดใหม่ก็สี่สิบบาทเองนะคะ เกิดหงเกิดหักนะคะ แต่ว่าอันนี้คือจะบอกว่าเขาแต่งมาให้แล้ว อันนี้เราก็พูดกันตรงๆนะคะ อันไหนเป็นจุดอ่อน อันไหนเป็นแบบ เอ้ย มัน spare ได้เราก็ spare ไว้ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ต้องซีเรียสสำหรับหนูหนูว่ามันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับคุณภาพที่ให้ คุณภาพที่ให้พร้อมของที่ให้มันก็ค่อนข้างครอบคลุม ตกปลาในที่นี้ก็รอกตัวนี้มันก็จะได้เกียร์พอๆกับหมาป่านะคะ แต่ว่าจะเป็นดีไซน์โฉบเฉี่ยวหน่อย อันนี้คือสาย พี อี ที่เขาแถมมาให้นะคะ กำลังเบรกตัวนี้ไม่ตีมานะ แต่หนูลองดึงดูมันก็ค่อนข้างแน่น เนี่ยไม่ออกค่ะพี่ เนี่ยบิดสุด นี่คือไม่ออก นี่คือดึงให้ นี่เบอร์สี่พันอ่ะออกนิดนึง นี่แต่มันจะกินสาย เข้าไป
I have no idea what I
แหม ดึงเนี้ยไม่ออกบาดนิ้วอีกต่างหากนะคะ
I need the folding one. We're going for
โอ้ไปโม้เพลินเลย อ่ะ ลองเบรกให้แล้วนะคะ สี่พันนี่ดึงไม่ออกนะคะ ดึงไม่ออก นี่ออกก็จะแบบสุดอะนี่คือสุดมันบาดนิ้วนะคะ สาย พี อี มันเป็นผ้านะคะ บาดนิ้ว แต่ถ้าถามหนูหนูว่ามันก็เกือบสี่ห้าโลเลยนะ เพราะเบอร์สามพันนี่หนูเคยดึงให้ลูกค้า เขาไปตกไซส์ใหญ่เลยนะ ก็ สากระมงที่เขาไปลองมานะคะ ลูกค้าซื้อไปเบอร์สามพันไปถึงก็ลงเลย เจอกระมงไซส์เจ็ด จี ที อย่างเงี้ย ได้ เชื่อปะชุดนั้นสองพันสองร้อยเก้าสิบพร้อมทั้งคันทั้งรอก แต่อันเนี้ยเรามาจัดรอกแยกให้แล้วกันนะคะ เก้าร้อยอ่ะแปดร้อยเก้าสิบบาทเบอร์สี่พัน
Um, do you have
อยากให้ลองดูนะคะว่าสาย พี อี แท้ไม่แท้มันดูยังไงนะคะหนึ่งก็คือต้องเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักนะคะ ตัวนี้จะเป็นถักแปดของ PIONEER ถ้าถามหนูหนูว่ามันก็ดีเลยแหละ ดีเลยในระดับที่แบบแถมมานี่คือไม่ใช่ของไก่กานะคะ แถมมาของแถมแบรนด์ อ่ะ ตัดให้ดูนะคะ เป็นแบบแปดเส้นถักนะคะ ตัดขาดนะคะ สาย พี อี ทุกตัวเอากรรไกรตัดตัดขาดนะคะ มันจะไม่ยืดเหมือนเอ็นแค่นั้นเองนะคะ และเส้นจะเล็กกว่าเอ็นนะคะ สายเอ็นมันเป็นสายพลาสติกใช่ไหมคะ พอเวลาเราเอากรรไกรตัดมันก็ขาดเหมือนกันแหละ แต่ว่า เวลาเราใช้งานเนี่ย เวลาเรากระชาก อ่า มันจะมันจะยืดถ้าเป็นเอ็น แต่เป็น พี อี เนี่ยมันไม่ยืดนะคะ แต่ข้อเสียของ พี อี ก็คือมันไม่รอมันไม่จมน้ำนะคะ ต้องบอกก่อนเพราะว่าเขามีเคลือบสารกันน้ำมาให้ เอาอันนี้นี่รีวิวรอกหลัก หลักร้อยนี่ ให้รายละเอียดเหมือนรอกหลักหมื่นเลยนะ ที่แถมมาไม่ใช่ว่าอยากคือหนูอยากให้ใช้ไม่อยากให้ทิ้งนะคะ ไม่อยากให้เอาไปแล้วแบบเอ้ยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะของแถมมันก็ดีเหมือนกันนะในอันนี้ อันนี้เขาเคลือบกันน้ำมาให้แล้วนะคะ สายจะไม่แตกออกมานะคะ ตัดแล้วจะเป็น เป็น ตัดแล้วถ้าเอาไฟแช็กลนมันจะเป็นปมไหม้นิดนึงนะคะ อันนี้คือเคลือบกันน้ำมาแล้วนะคะ ไม่แตกไม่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 แตกนะคะ ข้อดีก็คือมันไม่อมมันไม่อมน้ำเวลาเราใส่สายเนี่ย เราตีออกไปมันโดนน้ำใช่ไหมคะ สายมันจะไม่บวม อ่า ถ้าเกิดเราไปเจอสายสมัยก่อนนะคะ ที่เขาตีว่าไดนีมาที่ซื้อมาม้วนหนึ่งห้าร้อยเมตรแบบ สามสี่ร้อยบาท อันนั้นมันไม่ใช่สาย พี อี นะคะพี่มันเป็นเชือกธรรมดานะเขามาหลอกขายนะคะ แต่เราก็บอกกันตรงๆนะคะ ไม่ได้จะโจมตีใครนะบอกก่อนนะ อย่าอัดคลิปหนูไปประจงประจานไปด่ากันไม่เอานะ เราให้ความรู้กันนะคะ รู้ไว้ใช่ว่านะคะ ดีกว่าไม่รู้นะคะ ใช้ได้ ตกสวายไซส์ยี่สิบโลก็ใช้ได้นะคะ สาย พี อี ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่ถ้าจะเอาไปตกสวาย ต้องเข้าใจก่อนว่าสาย พี อี มันไม่จมน้ำใช่ไหมมันก็อาจจะต้องเป็นบ่อที่ตกไวหน่อย พวกสวายแว้นอะไรอย่างเงี้ย ตีกินตีกินอย่างเงี้ย เออ มันก็มันดีนะคะ อ่ะ มา จบคลิปกันไวๆ ตัดจริงด้นสดนะคะ No stand no stun นะคะ เบอร์ สี่พัน นะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ PIONEER รุ่นแถมสาย พี อี เบอร์ สี่พัน นะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาท เบอร์ สามพัน นะคะ เบอร์ สามพัน นะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตีกับปลอมนะคะ เบอร์ สองพัน นะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะ จัดไปกันด่วนๆนะคะ มีเท่านี้นะคะ ได้มาเบอร์ละไม่ถึงร้อยตัวหรอก เมื่อกี้หนูบอกร้อยตัวใช่ไหม แต่เอาจริงๆไม่ถึงหรอกนะ ไล่เบอร์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไล่เบอร์ให้ดูอีกคลิปหนึ่ง ดีไซน์ความสวย สวยมากนะคะ สวยมาก สวยกว่าแม่ค้าเยอะนะคะ ไม่ต้องกลัวในราคานี้นะคะ โอเค ไปดีกว่า ดีค่ะ